ข้อยกินคำโป่งอยู่ว่าข้อยเด้อ
อืม
คำใหญ่หลายแม่ใหญ่สิเว้าคำน้อยๆ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกับเฮาอีกแล้วค่ะแม่ใหญ่มักขอนะคะ กับพ่อใหญ่กับช่อง BM Channel ค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องมากิน
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ไล่ค่ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ไล่กับก้อยขมๆครับพี่น้องมื้อนี้
แม่
บ่รู้ว่ามันสิเข้ากันบ่เนาะ
เอ้ยเข้ากันได้แหละเนาะ มามาค่ะพี่น้องคะมาเด้อมาเด้อกินนำกัน
นี่แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดหอมใส่หมักบวบ
อืม
ใส่ผักกะแยงพอดีแม่เพิ่นแบ่งมาให้ แซ่บ เอาบ่ทันได้ล้างบ่
อืม บ่
ลองมึงก้อยก่อน บ่ได้กินเฮิงแล้วเนาะ
อืม โดนกินเทื่อหนึ่ง
อื้อหือ
อืม
แซ่บมาก
มันเดือง
ขนาดเอามือห้องยังย่อยใส่ขาข่อย เป็นไง ข้อยกินคำโป่งอยู่ว่าข้อยเด้อ
อืม คำตาสวด บือตับ
แซ่บ บรรยากาศดีคือฝนสิตกเนาะ
สงสัยแบบ ตกให้มันหนาว
คำใหญ่หลายแม่ใหญ่สิว่าคำน้อยๆ
กินโลดบ่กล้าเว้าดอก
มาขอกินข้าวนำแม่ใหญ่
ดังดีเนาะจ้ะเดี๋ยวนี้ ว่าจะเฮ็ดกับข้าวโผล่หน้ามาโลด
ขนาดเจ้ายังมาขอเอาเฮือนข่อยเนาะ เจ้ามาขอน้ำพังบางใหญ่เนาะ
แบ่งกันกิน
<coughs> แม่นแบ่งกันกิน
เพื่อนติดกัน
แม่กินแล้วบ่จ้ะนะ
นั่นมันว่า อุ้ยแม่บ่ได้ไปเอาน้ำบงนอนและเนาะเดี๋ยวข่อยเห็นยันมันตายมันลง นี่น้อยไปคือเก่า
ไปเอาคือเก่าหั่นแหล้ว มาไว้ใต้ เบิ่นโดนเด้สายยางข่อยต่อของเสา แซ่บเลย
หิวข้าวก็เลยแซ่บ กินข้าวต้องกินความหิวหิว
เหลือแต่ตอนผักขะแยง แกงหน่อไม้เจ้าเหลือแต่ตอนผักขะแยง ยายเพิ่น
และละปลา ก้อยนี่
มันหน่อย <laughs>
บ่น้อยดอกค่ะ กินคนเดียวบ่เบิดเด้ อิ่มคักเลยล่ะ
เอาครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ชวนพี่ชวนน้องมากินก้อยขมๆ กับแกงหน่อไม้ไล่แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง BM Channel แหน่เด้อ
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
กับแม่ใหญ่มาขออย่าซังลาวเถาะ มันเป็นการแสดงพี่น้อง
ข้อยว่าลาวซังข้อย
<laughs>
ไปค่ะพี่น้อง
ครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปละครับพี่น้อง